สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ สวนกล้วยที่ พันเตี้ยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยเนาะ กำลังงามๆเลยนะครับผมนะทั้ง ดูนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ออกเครือกันเยอะเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็กำลังเป็นหัวปีเนาะนะครับกำลังออกเครือนะครับผมนะ งามๆกันเลยนะครับผม ครับ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ พันเตี้ยนะครับผม ใบเขาจะหนาเนาะนะครับ เหมาะการห่อขนมนะครับ มาใช้เป็นงานใบสีนะครับผมเนาะ ดอกเขาจะเขียวๆเลยนะครับผมเนาะ ต้นนี้ ดอกงามๆเลยนะครับผม นะครับ ดอกสวยๆนะครับผม โอ้โห ดอกใหญ่จริงๆนะครับผมปีนะครับผม ก็อันไหนก็ออกเนาะนะครับผม ใบกล้วยงามๆเลยนะครับ นะครับ ใบสวยมากเลยนะครับ ใบกล้วยนะครับผมนะ งามๆเลยเนาะนะครับผม เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ ใบงามๆต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมนะ เป็นกล้วย น้ำว้าพันเตี้ยนะครับผมนะ เนี่ยมันเดี๋ยวนี้ เครือนี้แก่แล้วนะครับผมนะ ได้เวลาจะตัดแล้วเนาะนะครับ เพราะว่าตัวลูกเขาจะ ออกสีนวลนะครับ นี่คือแก่เต็มที่แล้วนะครับ นี่ครับ งามๆเลยเนาะนะครับผม โอ้กล้วยเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มแก่อีกเครือหนึ่งเนาะนะครับผมนะ อ้าวต้นนี้ล่มแล้วนะครับผม อันนี้อีกเครือหนึ่งนะครับผมนะครับ มา พาท่านมาชมเนาะนะครับ เห็นไหม พอแก่แล้วล้มนะครับ เดี๋ยวให้ น้องเขามาตัดเนาะ ด้านนี้ก็ออกเครือ ออก ปลีอีกนะครับผมนี่ครับ โอ้สวยมากนะครับกล้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมท้ายสวนนะครับผม นี่เครือหนึ่งเนาะนะครับผมนะ ด้วยความงามของพื้นที่ จอก นู่นด้านโน้นนะครับ ออกไปข้างนอกรั้วเลยนะครับผมนะ นี่เครือหนึ่งนะครับผมนะ ด้านนี้เครือหนึ่งเนาะนะครับผม นะครับ ด้านโน้นอีกหนึ่งเครือนะครับผม โอ้โหดกเลยนะครับผมนะครับหนึ่งเครือนะครับอีกนี่หนึ่งเครือนะครับผม เป็นไร่กล้วยเตี้ยนะครับผม เป็นพันธุ์เตี้ยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ เห็นไหม ต้นเล็กนิดเดียวนะครับออกเครือน้ำนี่แก่แล้วนะครับผมนะ ดูนะครับ สูงจากพื้นมามัน เนี่ยแค่หน้าอกผมเองนะครับผมนะ ออกลูกแล้วนะครับ นะครับ วิวในไร่กล้วยได้สวยๆเลยนะครับผมท่าน นี่กำลังออกเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม นะครับ หัวปีสวยมากเลยนะครับดอกนี้นะครับผมนะ มาถ่ายให้เพื่อนชมเนาะนะครับ เขาเรียกว่ากล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับผมนะ ดกน่าดูนะครับผมนะ ครับดูใบสวยๆเลยนะครับผมนะ มาชมอีกสองหวีสวยๆนะครับผมนะ นี่ครับนี่หนึ่งเครือนะครับไม่ใช่หวีเท่าที่นะครับผม นี่เครือหนึ่งเนาะนะครับผมนะเนี่ยครับ เครืองามๆกันเลยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับทุกท่านครับผมมาถ่ายให้ชมสวยๆนะครับผมนะบรรยากาศในสวนกล้วยนะครับผมนะ เห็นกล้วยสวยนะครับก็เลยอยากมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผม ให้ชมภาพสุดท้ายนะครับต้นนี้นะครับ ดอกสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับ ทุกท่านครับผมนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ